สบายดีพี่น้องอีหลามาแล้ว
ก็ซูมไงการซูม
อีหลามาแล้ว
แม่แล้วซื่อๆอย่างนั้นดีวะ
4,180 บาท
4,100 บาทคือไม่ก็ต้อง
อุ้ย
อ๋อมือน้อยๆยังมาตีแสบแท้
กินยังบ่กินอะไรไหม
ว่าอะไรกินเล็บควายหน่อย
แม่กินนักนินบ่
อยากกินเล็บค่อยหน่อยปะนะ
นั่นแล้วนักนินก็นั่นนักนิน
ไม่หน่อย งานเขาเราอีหลาจะกินเล็บค่อยหน่อยไหม
พี่นนท์
นักนิน
หน่อยถามว่ามันคืออะไรเล็บคอยน้อยน่ะ
เล็บควายที่มันออกมา
นักนินนักนิน
อยากกินแนวมันมีเนี่ย
เวลาเราเห็นใน TikTok นะเห็นเขาจะเอาไปปีก
นักนินตลกนักนิน
ก็ไปหาควายมันอ
ออก
เราเห็นใน TikTok ค่ะว่าเขาจะกินแล้วมันกรอบ
แค่ออกมาก็มันจะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวมา
ไม่หนูไม่เคยกินหนูเห็นใน TikTok
มันแสบเดี๋ยวลูกเอาไปกี้หอมสับ
ก็เลยอยากกิน
ไม่รู้มันเป็นรสชาติ
มันแสบเด้อ
เดาให้เลยมันก็แบบเอ็นกรึบๆแหละ
มันเป็นคือข้อปลาหมึกน่ะ
นั่นแหละเหมือนคอปลาหมึกอะลูก
หนูเห็นเขาจะเอามาอย่าง เป็นเล็บอ่อนๆเอามาอย่างใส่น้ำจิ้ม
ใส่บัตรเนาะ
หายากหายากคันบ่
น้ำลายไหล
คันกล้วยบ่ออกลูกว่าได้กินดอกกันพอนนเอ้ย
แล้วคือเหมือนกับว่าพอออกมันก็จะเด็ด
ใช่ใช่
คันงัวคันกล้วยบ่ออกบ่ได้กินดอก
เอามันทอดใหม่ลบมันลบเล็บน้อยมันนี่แหละถ้าไม่ดึงก็คือมันไม่สวยไงถ้าดึงมันจะเป็นเท้าบานๆแล้วมันต้องดึงออกแล้วก็มันจะได้ทรงของมันไงเอาเคยเลี้ยงเนาะ
โอ้ย
ไม่เลี้ยงถ้าจิ้มไปนั่งที่จะลบอันนี้ก็
กินหลายรอบ
ลองว่าเนี่ยเทียบกับอีกอย่างดีไง
ออดิชั่นแล้ว
หรืออะไรก็ได้
อันนี้ออกเอาอันนี้ออก
มันก็เหมือนในเหมือนไส้เหมือน
หาบนเห็นมาไล่หาบนเห็นมาไล่ก่อน
มันจะมีช่วงนิ่มช่วงในชุดเดียว
นี่หน่อยกินข้าวไป
ยังจ้าปวดหัวแห้งมือนึง
เห็นแต่เมีย
วิ่ง
พ่อการใช่
พวกกันได้มันยังคือเป็นแบบนั้น
แต่งหน้า เบิ่งแน่เบิ่งกันแน่เบิ่งกันแน่เออเบิ่งกันแน่อันนี้เง
โอ้ยเป่าน้ำเอาน้ำมาเป่าเนี่ย
อันน้ำมาสาดโลดบ่ต้องเป่าดอก เอาน้ำมาสาดโลด
ขาหรือว่าอันหนวดเดี๋ยวนี้
พอกันใช้บอกไปออมสิน
เขาบ่ไปเขาไม่ค่อยซื้อเนี่ยเขาพูดว่าจะซื้อแน่หน่อย
ไม่ได้ถึงตัวเลย
มันเป็นผู้อ่านแต่ไม่อ่านคอมเมนต์บ่ได้เลยจ้ะ คอมเมนต์บ่
ช่วงแล้ว
ได้จ้ะ
ช่วงแล้ว
อ่านคอมเมนต์บ่ได้เลยตอนนี้
มนุษย์ตีหนึ่งหาเนาะ
มันทับกันของแม่ก็เป็นป่ะจ๊ะ
เป็น
แสดงว่ามันอัพมันต้องอัปเดตไหม ต้องอัปเดตไหม
ไอดอลพี่ปั๊บอันนี้ของพี่ปั๊บ
ขอบคุณค่ะของเรากำลังเริ่มแล้วค่ะ อันนี้ของพี่
พี่แล้ว พี่แก้วนั่นแหละ
แก้วนะ
พี่แหววพี่แหววชื่อเล่นแก
หอดเนี่ย
ไม่ใส่หลักไม่ใส่กัน
เห็นไหม
ลูกที่เพิ่มนะครับ ขอโทษครับ
จ้า
ไลฟ์สดวันนี้เขาจะ เขาเปิดตรงไหนอะรายได้ตรงเนี้ย
พ่อนนท์ คุณจัง
ไม่สำคัญเลยครับ
เอาอย่า เดี๋ยวให้หนาปุ๊บก่อนมาดิ
ว่าพอแต่งหน้าแล้วเลิกเลยเนาะนี่เนาะ แต่งหน้าเออ
ตามที่เก่าแล้วครับ
อุ้ย
อุ้ย
น้ำเนี่ย
โอ้ยชื่องามเด็ก
โอ้ย เหนื่อยเด้
มันจะตรงใจอย่างนี้งามแท้
ใส่นู่นใส่ขายาวภาพบนถึงเอกกับมึง
ไปยังก่อน
หนางานเนาะค่ะเนาะ
โอ้ปากกระเวียนหัวตัวลูกหมุนมันหนวกคาง
ตอนนี้เรากำลังเดินสำรวจนะคะก่อนจะขึ้นเซ็กไหม
ฉากแรกเอ้ยฉากแรกอันเทวดาเด้อ
ว้ายไปช่างค่ะหนูคนรอดเตยได้อย่างเดียว
อันนี้คือช่องอะไรลูก
สวัสดีครับ
หนูรอเตยได้อย่างเดียวนะคะ
เอ้า ไม่ได้ออกคอนเสิร์ตเหรอ เอารอเต้ยลาอะไร
เขาบอกว่าหมอลำไอดอลมาแล้วหญิงต้องขึ้นคอนเสิร์ตไม่ได้
ว้า
รอเต้ยได้อย่างเดียว
เราเต้นอะไร
ผิดคิดใหม่ได้นะลูกพรุ่งนี้ไม่ขึ้นวงแตกแล้วนะจ๊ะ
เอ้า
จะขวดได้แล้วมาถึงยาแข่ง
นู่นหนูไปใส่พอกันใช่ก็ทัวพอกันใช่ล่ำฉากแหลก
แล้วเลยได้นี่
พ่อต้องรับนะเพราะว่าพ่อเป็นพ่อพญา
แล้วเลยได้นี่รอแต่เช็คเช้าเท่านั้นได้นี่ พอรอแต่เธอเช็คเช้าเท่านั้นได้นี่ สนนท์เดี๋ยวมีเรื่องจะคุยกันอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออเดี๋ยวมาคุยกัน
มีอะไรเหรอ
เรื่องเล็กเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
ทำคลิปได้ไหม
ก็จะทำคลิปไง
โอ้โหพี่น้องรอเบิ่งเลยครับ
ไม่ได้อุ้งต้องรู้
อุ๋งอิงต้องรู้พ่อจะคุยอะไรอุ๋งอิงต้องรู้
เดี๋ยวอุ้งอิงไปนั่งคุยเลย
เป็นหยัง
แถลงข่าวเลย
เป็นหยัง
เสียนนท์
เป็นหยัง
เปิดโต๊ะแม่ไม่ดี
โอ้ นี่นะโคตรเฮามันคิดไปเลยเอาเจบีไปใช่ปะ
โอ้ยแม่ปีญี่ปุ่น
แต่งแล้วใช่ไหมนี่
มามาพี่น้องครับมา
แดงแล้ว
นะสบายสนุกรอเนาะสู
เยอะค่ะ
ตั้งแต่จะโมงลูกนะ
อุ้ย
อันนี้ผมปลอมหรือผมจริงนี่
อุ้ยว่าผมจริงสิ
ไหนเอามาซาวดูสิ
ไม่ได้เขาไม่
มาซาวดูสิมาเร็วให้พ่อดูก่อน มานี่มากอกใส่
ไปซาว
คอยมาบอกอันไทยฉลาดแล้ว
เอาเธอพ่อบอกพ่อไทยโอ้พ่อไทยเดี๋ยว มาเบิ่งเอามาเบิ่งเนี่ย
บัวหล่ะบ่มาบอกไทย
ก็ไม่ได้บอกไทยได้บอกลาวจอยๆเอาผมมาดูหน่อยว่ามันทำไมมัน
หญิงอุ๋งอิง
ไหนเห็นมาบอกไทยเห็นยัง
สวยงาม เออเอาผมมันเงางามแท้
แบบมึงมาก่อนเลย
นี่ผมเหมือนกันกับของแม่ติ่งเลยนี่
บ่ล่ะสวยผู้ใดของหญิงป้าสรวยมาก
ปะไปหาแม่หน่อยเราจะพาไปเห็นผีแม่หน่อย
ไม่มาแล้วมันกินเอาคุณอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปไปลงช่องไหนนี่
ช่องพ่อแม่น้องอุ๋ง
อ๋อ คุณคนซ่อนไฟของหนักพี่น้อง พี่นาพ่อก็อยู่ยุโรปด้วยเฮ้า แม่หน่อยไปแล้วยัง ไปแล้ว
แม่น้อยไปแล้ว
โอ้ยยูทูบเบอร์ ป้าตัวยูทูบเบอร์หน่อย
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ช่องโลกมน
หมดแล้ว
เฮียหน่อยนะคะกำลัง
เนี่ยนะ
เบิ่งที่แม่อุ๋งอิงนะครับ
บอกได้เลยว่าไง
เนี่ยหน่อยเต็มปากเต็ม
เฮียกำลังกินนี่นะอะไรนะเล็บอะไรนะเล็บเปื่อย
เรียกไว้น้อย
เล็บข่อยอ่อน
อุ๋งอิงอยากกิน
เล็บกล้วยอ่อน
เล็บไว้อ่อน
โอ้ยอยากกิน
พ่ออยากกินเล็บไว้อ่อน